สวัสดีครับ เดี๋ยวคามิวจะกินข้าวผัดหมูนะ แล้วเดี๋ยวคามิวก็จะกัดต้นหอมกินให้ดูเลย เอากินข้าวก่อน อืมงำงำแล้วก็กัดต้นหอมให้ดูเลย เออ แล้วก็เคี้ยวเลย โห ชูนิ้วเยี่ยมด้วย เออ กินข้าวอีกคำหนึ่งก่อน เออ กินข้าวก่อน แล้วเดี๋ยวกัดต้นหอมให้ดูอีกนะ คามิวชอบกินต้นหอมมากเลยครับ โอ้โห เคี้ยวเคี้ยวยำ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  อร่อยมากเลย ยำกินข้าวก่อน เดี๋ยวกินข้าวก่อนลูก อ่ากินข้าวคำหนึ่งก่อน อืม กินข้าวก่อน อ่ากินข้าวก่อน อ่าแล้วก็กัดต้นหอมให้ดูหน่อย อืม ไม่เอาไม่เอา เอากัดตรงนี้ เอากัดตรงนี้ตรงนี้ เออ เออ ตรงนี้ ตรงนั้นไม่เอาหรอก เอากัดตรงนี้ เอาเออ เอาข้าวหมดแล้วเหรอ เหรอ อ่ะกินข้าวกันคำหนึ่ง อือหืออ่ะกินต้นหอมเลย เอาอีก กัดอีก เออ โอ้โห ดึง เคี้ยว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 เลย เออ เคี้ยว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 